จับตาไฟแสนไร่ข้ามแดน ตลอดแนวพรมแดนไทยพม่ามีจุดล่อแหลม ที่เคยเกิดกรณีไฟป่าข้ามแดนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง บริเวณที่มีปัญหามากที่สุดและเกิดซ้ำซากที่สุด คือบริเวณรอยต่อของรัฐกะยากับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวิน ซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริเวณตรงจุดดังกล่าว มีพื้นที่ต่อแดนกันทั้งทางบกและทางน้ำ ส่วนข้างบนของพื้นที่รัฐกะยา และส่วนข้างล่างเป็นพื้นที่ประเทศไทย ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวิน มีพรมแดนต่อกันประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเขาสูงชัน ดังที่เห็นจากภาพ Google Earth พื้นที่ดังกล่าว เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่สามารถจะเข้าไปถึงได้ เนื่องจากเป็นชายแดนที่เคยมีการสู้รบ และอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยทหารพิทักษ์พรมแดน เล่ากันว่ามีกับระเบิด และมีอันตรายเจ้าหน้าที่ฝ่ายป่าไม้ห้ามเข้าไป ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะจัดการป้องกันทำแนวกันไฟหรือเข้าไปดำเนินการใดๆ ในเขตพื้นที่ชายแดน ลักษณะปัญหาของไฟ ไฟส่วนใหญ่มักจะเกิดในเขตรัฐกะยาก่อน ซึ่งเป็นไฟที่ใหญ่มาก ขนาดไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ไร่ในทุกปี เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฟป่าข้ามแดนสารวิน เกิดเมื่อกลางเดือนมีนาคม เราไปดูพฤติกรรมของไฟที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นกัน กลางเดือนมีนาคม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยังไม่เกิดมีอะไรมากขึ้น ทุกอย่างยังดูปกติ ไฟเริ่มมากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ ยี่สิบ ไฟได้ข้ามเขต เห็นชัดเจนว่ามีไฟต่อเนื่องกันบริเวณที่เป็นพรมแดน มีการจุดของทั้งฝั่งพม่าและฝั่งไทย ไม่แน่ชัดว่าเป็นการจุดเพื่อเผาชนหรือป้องกันไฟไม่ให้ลุกลาม หรือเป็นการเผาผสมโรง แต่อย่างไรก็ตาม การเข้ามาของไฟใหญ่ขนาดหน้าไฟเป็น สิบ กิโลเมตร ทำให้เกิดไฟไหม้มากมาย ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวินในครั้งนั้น รวมความเสียหายเฉพาะเขตไทย ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัญหาเดิมก็ติดตามกลับมาอีกเช่นกัน การไหม้ของเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคม จิสด้าได้นำภาพถ่ายดาวเทียมเป็นรอยไหม้หรือเบิร์นสกาที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมีนาคมบริเวณชายแดนทั้งเขตไทยและพม่ารวมกันแล้วไม่น้อยกว่า สามแสนสี่หมื่น ไร่ ซึ่งเป็นต้นทุนของมลพิษที่ใหญ่มาก ฝุ่นควันไฟเขตสารวินในช่วงเดือนมีนาคม มีทิศทางพัดเข้าไปยังแอ่งเชียงใหม่ลำพูนซึ่งเป็นชุมชนที่หนาแน่นและเป็นเขตเมืองมีผลกระทบสูง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก แม่เสรียงซึ่งกำกับดูแลเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวินและเขตป่ารอยต่อ ทางด้านนี้ทั้งหมดได้กล่าวกับสถานีฝุ่นได้พูดคุยกับนายพรเทพเจริญสืบสกุลผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก แม่เสรียงถึงปัญหาเรื่องนี้นายพรเทพได้กล่าวว่าในปีนี้ทางภาครัฐทราบปัญหาดีและพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เกิดไฟข้ามแดนและการไหม้ใหญ่ลุกลามซ้ำรอยอีก โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเจรจากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยอย่างไม่เป็นทางการสืบต่อความสัมพันธ์จากที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าท่านเดิมที่เกษียณไปแล้วเคยสร้างเอาไว้จากความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้ทำให้มีการประสานงานแบบบูรณาการ กับทางฝ่ายทหารรักษาดินแดน และทางชนกลุ่มน้อยในเขตพม่าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ จะมีปฏิบัติการร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก แม่เสรียงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสาละวินหน่วยทหารพรานและกองกำลัง เค เอ็น ยู จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อดูแนวปัญหา และอาจจะมีการทำแนวกันไฟที่เหมาะสมทั้งในเขตไทยและเขตพม่าต่อไปปัญหาไฟข้ามแดนยังเป็นเรื่องที่คุกคามความสงบสุขและปัญหาวิกฤตมลพิษของภาคเหนืออยู่ต่อเนื่องปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ควรจะจับตาต่อไป